จังหวัดหนองคาย ชมนกกระยางขาวและนกนานาชนิดในแม่น้ำโขง ชมฝูงนกกระยางขาว นกปากห่าง และนกอีกหลากหลายชนิด นับพันตัว ลงหาอาหารในแม่น้ำโขงตำบลสีกาย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นจุดที่น้ำโขงมีระดับต่ำ และมีหาดทรายเกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้าง จากการที่ช่วงนี้ระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายมีระดับต่ำ และมีน้ำที่ใส โดยเฉพาะที่บริเวณบ้านสีกายเหนือ ตำบลสีกาย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ที่ระดับน้ำโขงต่ำมาก จนทำให้เกิดหาดทรายและน้ำโขงที่ตื้นเป็นบริเวณกว้าง ทำให้มีฝูงนกกระยางขาวและนกปากห่าง รวมไปถึงนกอีกหลากหลายชนิดมารวมตัวกันหาอาหาร ที่เป็นปลาขนาดเล็ก หอยและกุ้งมากกว่า 1,000 ตัวตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะในช่วงเช้าและช่วงเย็นจะมีมากกว่าช่วงอื่นๆ ซึ่งชาวบ้านก็ช่วยกันอนุรักษ์ไม่ให้ใครมาล่าหรือก่อกวนนกฝูงนี้ เนื่องจากเป็นนกที่ช่วยในการกำจัดศัตรูในนาข้าวให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี
มีนกอีหยังแหน่
นายเฉลิม นินเกต อายุ 70 ปี ชาวบ้านสีกายเหนือบอกว่า
อยู่นี่มันมีนกกระยางขาว
ปกตินกเหล่านี้จะหากินตามทุ่งนา ช่วงหน้าหนาวที่น้ำโขงลดและเริ่มใส ก็จะมาหากินในแม่น้ำโขง มาหากินแต่ละครั้งมากกว่าพันตัว
มันจะมาหากินน้ำทงนา
ครับ
แล้วน้ำโขงรถมันก็ลงมาทางนี้
น้ำโขงรถนี่คือช่วงประมาณหน้าหนาวเลยแม่นบ่
สินะ หน้าหนาวนี่แหละ
อืม
หน้าฝนมันสิขึ้นอยู่ทงนา
เออมันมาเทื่อละหลายบ่
เพื่อเราเป็นพัน
แม่นบ่ครับ มีนกอีหยังเนี่ยนอกจากนกกระยางขาวแล้วก็นก
มันมีนก อยู่นี่มันมีนกกระยางขาว
เออ
นกปากหาง
เออ
นกเจ้า
เออ
นกอันอื่นก็มีสมไปแล้วแต่ว่ามันก็มีหลายอย่าง
ครับ แต่ว่าที่หลายๆสุดคือ นก
นกกระยางขาว
แม่นบ่ครับ
หลายกว่าหมู
ช่วงที่มันหลายๆอีหลีนี่ถึงพันบ่
โอ้ยไก่
แม่นบ่ครับ คันคนอยากเบิ่งต้องมาเบิ่งยามใดถึงจะหลาย
มาเบิ่งย้ำมือแรงกับย้ำมือเศร้ามันสิออกสิเขา
แม่นบ่ครับ
เพราะว่าที่จุดมันอยู่มันสิอยู่นี่ยืนอยู่เครื่องนี้นะเครื่องนี้นะ
ครับ
ฟากก็คำสาไปนี่
ครับ
มันสิอยู่นี่
อยู่บ่ไกลปานใด
บ่ไก่
มันเป็นสวนหยังอยู่ตรงนั้นน่ะ
สวนปาล์ม
ว่าสวนปาล์มพอยามมื้อเช้ามันก็ออกมาหากินอยู่น้ำโขง
ออกมาหากินมันกับขามล้าวมันก็ไป
แม่นบ่ครับ
มันก็แยกกันหมู่แยกหมู่กันไปแยกกันบัดย้ำมือแรงมันก็เต้ามา ทุกที่แบบมันจะมารวมตัวกันอยู่นี่
เออ อืมน้ำโขงมันมากินอีหยัง
กินปลา
แม่นบ่ครับ ที่ว่าช่วงที่ปลามาหลายๆมันก็มาหลายคือกันแม่นบ่
ซุปปลาน้อย ย้ำปลาขึ้นมามันก็ เห็นมันก็ย่องย่องย่องมันก็มามันก็ตัดกินมันมาส้น เท้าส้นนั่นนี่นะ
อืม
ก็มาหากิน
คนบ้านเฮาดูแลมันอยู่ตัวบ่มีผู้ใดขามันตัว
บ่ เขาปะขา
แม่นบ่
เพราะมันมาปราบหอยให้
แม่นบ่
พี่ว่านกกระยางนี่มันบ่ปราบยังดอกอันนั่นน่ะ มันหักมาอยู่จังซั่น
ครับ อันปราบหอยคือนกปากห่าง
นกห่างโอ้ปราบได้ดีเด้
อืม แม่นบ่
ปีนึงอะนะมันมาที่แรกเนาะ ผมไป จ้างรถไถเขาไถนาไปหลายคาดเรียบร้อยเนาะ
ครับ ครับ
พอดีคาดเรียบร้อย ตื่นมือเช้าไปเต็มมือตึงนะ
เออนกน่ะ
นี่เป็นพันสองพันนู่นนะ
อืม
ปรากฏว่าปีนั้นยาข้าวหอยบ่ได้ใส่เลย
แม่นบ่
เอาเข้าไปปักใส่นี่บ่กัดจักต้น
แสดงว่ามันมาซอยกำจัดหอยที่เป็นวัชพืชของต้นข้าว
หมดเลย
อืม
มันสิฮู้ดีนะ ฮู้แบบว่า
ว่าหม้องใดเริ่มมีการไถการ
คือจัง มีการไถการมันสิฮู้กันมันสิฮ้องกันมา
มันจะเอิ้นกันมา
มันสิรวมมารวมตัวกัน
อืมแสดงว่ามันเป็นข้อดีตัวมันซั่นน่ะ
ข้อดี
เออ
แต่ว่ามันก็มาอยู่นี่โอ้หลายปีแล้ว
แม่นบ่เริ่มมาอยู่นี่หลายปีแล้วแต่
เป็นจัก10 ปีพุ่นแล้วล่ะ
แม่นบ่อยู่ในเขตตำบลเฮานี่นะแต่ว่าเริ่มลงกับโค้งนี่เห็นหลายปีแล้วบ่
ทุกปี
แม่นบ่
แต่มันมา
อืม
มันก็ลง นี่มันมีป่าน้อยขึ้นแล้วนี่อันข้าไม่ได้ลงมาอยู่สิมันสิย่อง ยืน ทากิน เพราะว่าป่าน้ำโขงนี่ยามมันมารวมกันมันมาถือกันมันคือป่าหลายเด้
มันเป็นหมู่มา
เป็นหมู่มา คันยามมันบ่ถือกับบ่กันนี่มันจะบ่มีเด้
อืม ครับ
ไป เอามองกันยังไปเทก็บ่ติด
อืม
คันยามมันมาหลายๆนี่ว่าเอาทิ่มลงไปนี่เต็มอาญะรถ
แม่นบ่แสดงว่านกก็ฮู้จักคือกันว่ายามได้ปลามา
ฮู้จั ก มันบอกมันสื่อสารกันนะนกอันพวกนี้
แม่นบ่
สื่อสารกันมา
อืมโอเค
นกฝูงนี้มาอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลสีกายมากกว่า 10 ปีแล้ว และได้ลงหากินในแม่น้ำโขงทุกปีในช่วงที่น้ำโขงมีระดับต่ำและเริ่มมีสีใสเช่นกัน โดยเฉพาะในช่วงที่มีปลาขนาดเล็กขึ้นมาว่ายตามชายฝั่งที่น้ำตื้น ฝูงนกก็จะมารวมตัวกันมากเป็นพิเศษ ซึ่งปลาขนาดเล็กในแม่น้ำโขงจะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ เวลาว่ายไปไหนก็ไปด้วยกัน ทำให้นกจับกินได้ง่าย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน